ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ทำไมต้องทำตาขวางด้วยช่วยชนะผมได้งั้นเหรอให้ชกก่อนหนึ่งหมัด sample ดูก็ได้เอาเลย
เฮ้ย
เลือดไหลเป็นโลหิต ทำไมมือหนักอย่างเงี้ยถ้านายครึ่งจีนเนี่ยฉันก็ครึ่งมืดแล้วมั้งเราเพื่อนกันแต่ฉันเจ๋งกว่าแกไม่ได้แค่สูงดำขำดีส่วนฉันน่ะเข้มดีตีอินเตอร์และตอนที่ผมกำลังนั่งเขียนไอ้เจ้าความรู้สึกแปลกๆเหล่านี้ เธอก็คงกำลังเขียนถึงผมอยู่เหมือนกัน นี่เป็นการ เตรียมการแยกทางของเรา เราเป็นเด็กมองจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนเนี่ยเห็นหัวคนแค่สองคนในห้องพากย์อะแต่คนสองคนนี่สามารถทำให้คนหัวเราะก็ได้ร้องไห้ก็ได้เขาสะกดคนทั้งโรงได้เลยสองคนในห้องพากย์ต้องเก่งจริงๆก็เลยอยากเป็นอย่างนั้นวันดีคืนดีก็มีน้าปื๊ดอ่ะชื่อน้าปื๊ดเป็นคนข้างบ้านบ้านอยู่ติดกับบ้านแม่พี่ อยากพากย์หนังใช่ไหมแล้วก็มาถามอยากจะเป็นนักพากย์ก็ไปเลยเดี๋ยววันนี้ไปดูน้าหนึ่งรอบแล้วรุ่งเช้าไปอ่าวลึกเหนือกระบี่โต๊ะพากย์เลยฮะเอางั้นเลยเหรอบอกเอาไปถึงในทุ่งปั๊บ ฝนตกอย่างหนักไฟดับไม่ได้ฉาย ไม่ได้ดู แล้วน้าปื๊ดรุ่งเช้าน้าก็กลับหาดใหญ่ก่อนนะน้ามีธุระโต๊ะไปอ่าวลึกเหนือเลยเฮ้ย หนังก็ไม่เคยเห็น บทพากย์ก็ไม่เคยรู้เรื่องเลยว่าเขาพากย์หนังกันยังไงไม่เคยรู้เรื่องเลยพากย์ไปพากย์มาก็ถูกทั้งโหทั้งอะไรทุกอย่างเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยอะหนังมันมี6ม้วนพากย์ไม่ได้4ม้วนบทหมดแล้วกระป๋องโอเลี้ยงเมื่อก่อนโอเลี้ยงเขาใส่กระป๋องนมอะเคลี้ยงมาห้องพากย์ก็โป้งเข้าหัวคนดูโหหยุดพากย์ได้แล้วอะไรเงี้ยมันทนไม่ไหวแล้วคนดูว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะเราเละมากเละเทะเลยจริงๆเจ้าของโรงอะชื่อโกเต็งจำได้จับไมค์มาพูดบอกถ้าใครพากย์ไม่เป็นก็ไม่ต้องโหถ้าพากย์เป็นขึ้นมาพากย์แล้วก็ส่งไมค์มาอ้าวพากย์ต่อไม่ท้อโอกาสมาแล้วเอาเลยแล้วไปต่อมันเอาเรื่องนั้นแล้วไปอีกนะไปท่าชนะจากท่าชนะก็มาปะเหลียนมาท้ายเหมืองก็เริ่มเข้าทางเริ่มจับจังหวะถูกแล้วเริ่มจบพร้อมหนัง แต่ก็ยังไม่ได้เรื่องอ่ะรู้แหละไม่ได้เรื่องหรอกก็ไล่มาเรื่อยๆก็เริ่มเป็นมาตอนอายุประมาณ25มั้งก็เข้ามากรุงเทพเลย พอตอนนั้นมันเริ่มมีหนังเสียงไทยในฟิล์ม ลงไปตามต่างจังหวัดงานก็เริ่มไม่ค่อยมีก็มากรุงเทพก็มาพากย์พวกโรงชานเมืองก่อนแล้วก็มีจังหวะที่ช่องสามก็ขาดคนก็ดึงเข้าไปพากย์อยู่ช่องสามเกือบ10 ปีอ่ะช่วงกลางๆที่อยู่ช่องสามก็คือมีงานใหญ่เข้ามาแล้วก็เริ่มเป็นทีมพันธมิตรขึ้นมาแรกๆคือจะดึงคนที่บางทีไม่ได้อยู่ในทีมเราอ่ะ ใครก็ได้เสียงเหมาะกับตัวละครที่เรารับหนังมาเราเห็นหนังก่อนเนี่ยเฮ้ยตัวนี้เหมาะอยู่ตรงนั้นตรงนี้เฮ้ย สนใจไหมมาช่วยกันหน่อย ไม่เป็นศัตรูกับใครนะเราเป็นมิตรกับทุกคนดีกว่ามาไหมมาไหมเงี้ยอะไรเงี้ย นั่นคือจุดตรงนี้
อย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วเกิดเรื่องใหญ่แล้ว R13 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 ท่านปู่
มีเรื่องอะไรเหรอ
R13 ดูให้ดีนะเผื่อไส้ในอาจจะเป็นปลาเค็มอีก
ว้าว
ว้าวกระบี่อาญาสิทธิ์จริงด้วย
กระบี่อายาสิทธิ์จริงๆด้วย
โอ้ช่างเป็นแข้งที่วิเศษจริงๆ อ๋อ ถุย <laughs> มาขอขัดดูหน่อยเผื่อจะเจอเลขเด็ด
นักพากย์ผมเข้ามาเป็นนี่ผมมาเจอกับคือเพื่อนพี่ชายผมเนี่ยเขาเป็นนักพากย์อยู่แล้วแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่คิดอะไรก็มาไม่มีงานทำไม่ได้ทำอะไรก็นึกขึ้นได้ว่ามีพี่คนหนึ่งอยู่เฉลิมกรุงก็เลยมาหาเขาเขาจำได้เขาก็เลยอู๊ดชอบพากย์หนังนี่แต่เดี๋ยวไปกับพี่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็ติดสอยห้อยตามเขาไปฮะไปตามงานวัดไปอย่างเงี้ยไปก็ได้ซึมซับกลับไปตรงนั้นมา เมื่อก่อนผมพากย์คนเดียวนะ ผมพากย์คนเดียวทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายทั้งเด็กทั้งคนแก่ทั้งเรื่องอะพากย์คนเดียวไอ้วันไหนที่ไม่มีบทไปก็เจริญสุขเลยผมเคยนับดำหนังอินเดียเนี่ยที่จังหวัดราชบุรีผมแทบตายแล้วหนังอินเดียเนี่ยมันจะโชคดีตอนที่มีเพลงเท่านั้นเนี่ยแต่ตอนไม่มีเพลงก็โอ้โหให้เละไปเลยเชียวดำกันเจอทั้งไอ้เด็กชายมันสงสาร หนัง7 ม้วนน่ะไม่มีบทน่ะมันก็ฉายม้วน1ม้วน2แล้วมันก็โดดไปม้วน6ม้วน7เลย จบ มันให้จบ ไม่งั้นเละแน่
3 ปีหลังเนี่ยฉันศึกษาคำสอนศาสนาพุทธฝึกวิทยายุทธวูซูได้สายดำทุกค่ำไปคลุกอยู่อาบอบนวดฮ่องกงการ์เด้นเน้นเฉพาะขาวสวยหมวยอึมสะบึงกับสาวจีนฉันเป็นลูกครึ่งแล้วเว้ย
มันก็ง่ายๆเหมือนกับการ drift นั่นแหละ ยังไงนั่นเหรอ ก็ทำ braking ตอนเข้าโค้งเพื่อหักรถเข้าข้างทางเป็นยังไงล่ะ เจ๋งไหม
คืออยากเป็นนักพากย์มาตั้งแต่เด็กแล้ว ก็ อาศัย ความสนใจ ความอยากรู้ สงสัย ก็ถามรุ่นใหญ่ถามที่เป็นแล้ว ศึกษาลักจำเข้ามาเขาพากย์ตัวนี้เขาพากย์ลักษณะไหนพากย์ยังไง เสียงต่ำใหญ่โกง ตลกก็จะออกแหลมๆทะลึ่งตึงตังเฮฮาอะไรประมาณนี้ฮะ พระเอกก็จะไปแบบนุ่มๆนุ่มนวลไปตามบุคลิกหนังทำเสียงยังไงที่จะให้คนดูรับได้ ทำเสียงยังไงให้เหมือนคนคุยกันไม่เข้าใจตรงไหนก็ไปถามรุ่นครูอาจารย์ จากนั้นเราก็ค่อยๆพัฒนา มาเป็นตัวเรา
เขาว่าชีวิตฉันยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากกองกระดูก แต่ฉันไม่ยอมรับพวกนายเพิ่งมาอยู่กับฉันประวัติยังขาวสะอาด จะเลือกเดินยังไง พวกนายตัดสินใจเอง
ผมก็จะดูว่าคุณจะตายเมื่อไหร่
คุณเคยเห็นคนไปงานศพแล้วจับมือกับศพไหม ครับ
ส่วนมากพี่จะพากย์พวกร้ายๆตลก ตลกร้ายๆแบบพวกเจ้าพ่อหนังจีนอะไรเงี้ย
เฮ้ยเจ้าเป็นใครมาจากไหน ทำไมไม่มาที่นี่โอ้ยรอเจ้าตั้งนาน
อะไรเงี้ยประมาณนี้ประเภท ตลกแบบไม่ร้ายจริงอ่ะก็พากย์หลายทีมนะลูกนะพากย์ไปพากย์มาก็มาเจอกันก็เรียกกันมาพากย์ตรงนู้นนี่ตรงนี้หน่อยตรงนั้นก็เลยน้าโต้ก็เลยชวนมาร่วมงานกันว่าเอามาอยู่ด้วยกันมาตั้งทีมกันอะไรกันก็อยู่พันธมิตรนี่มา10 กว่าปีแล้วตั้งแต่เปิด ตั้งแต่ยังไม่มีห้องอัดจนทำกันเรื่อยมา2ห้อง3ห้องแล้วเนี่ย
ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจันทร์พุธศุกร์ปิดน้ำตามเวลา อังคารพฤหัสเสาร์หยุดจ่ายน้ำให้มันรู้สักบ้าง ใช้ไม่บรรยะบรรยัง เดี๋ยวกูจะให้ขุดบ่อใช้เองอาบให้มันขี้กรากขึ้นไปเลย
เป็นเสียงหลักก็คือเป็นตัวเอก แล้วโดยเฉพาะตัวที่เข้ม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 ห้าวๆอะไรเงี้ย แล้วก็หรือจะเป็นแก่นๆตลกตลกก็จะเป็นพี่ ถ้าเป็นสามก๊กพี่ก็เป็นเจ้าเวยค่ะ พี่อยู่ในกองถ่ายก่อน แล้วก็สมัยก่อน 10-20 ปีก่อนเขาจะบอกบท แล้วพี่ก็เป็นคนบอกบท แล้วก็จะอยู่กับบท แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งมีโอกาสได้มาคุมภาคหนัง ก็มาดูพวกพี่เขาพากกัน ขอพากตัวนี้อะไรเงี้ย แต่ก็คือว่าเขาให้พากไปเลยตามสบายค่ะเขาไม่ต้องมานั่งดูเลย พอฝึกพากได้สักนิดหน่อยประมาณได้สักปีกว่า ก็ อยู่มาวันหนึ่งพี่โตก็โทรไป มาพากหนังด้วยกันไหม ก็เลยมาเลย มาตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้ก็